ฉายมาที่พ่อไปฉายแล้วก็มีไปฉายมาไป
เห็นอยู่ชัดอยู่
เราจุดใช่ไหม ต้องล่างอย่างนี้นะครับ
ที่ปลูกผักบุ้งนะครับก็ทำให้ต้นลม
เฮ็ดแบบนี้ครับเขาให้ทำแบบนี้ครับ ปิดอย่างนี้ครับ
ทำไมทำงั้นนะ
อย่างนี้เขาให้ปิดอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ มาเทก่อน จะขึ้นไหมเนี่ย
ปลูกผักบุ้งครับ ยุง
มันเยอะมากเลย ก็จะมาปลูกกลางวันจะไม่ทันมืดก่อน เว้ยมันเยอะจัง ทำไมมันไม่อยู่อย่างเงี้ย อ่ะปลูกมันจะได้
ทำไมวางไปวางก็ออก
ไม่ทำมันก็ได้
เออก็ปลูกงั้นก็เกิด
เดี๋ยวน้ำมาใส่ไปลากสายยางมาก่อน
เดี๋ยวปลูกให้เสร็จก่อน
ลากสายยาง ไม่ทำสายยางมาลงก่อน เอาดินมาเทไป ใบเตยก็จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ไปปลูกยากจัง
ครับ พืชผักสวนครัวกินเองครับ
ร้อนแสดงว่ามันไม่พอนะเนี่ยมันได้แค่กระถางเดียว เอาไว้ก่อนแล้วกัน ไม่ได้ก็เอาแต่ ไปลากสายยางมาเสร็จแล้วอันนี้แหละ
เดี๋ยวอีกสามนาทีก่อน
อันนี้เอาไว้ ต่อกันมันยังมันยังไม่มีนี่ไง กระถางไม่พอ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยว ไปลากสายยางมาพ่อไป
เดี๋ยวรอรดน้ำครับ พรวนดินแล้ว